สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียปากช่องค่ะ หญ้าชุดนี้ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยนะคะ ตัวนี้ทางสวนตัดเพิ่งเสร็จไป แล้วก็มาถ่ายคลิปนะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านเสมาค่ะ ตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ท่อนพันธุ์ชุดนี้สมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้อตาเขาใกล้ๆ ตาสวยค่ะ เป็นหญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะค่ะตัวนี้ เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายโตเร็วค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจหรือมีข้อมูลสอบถามค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียปากช่องค่ะ ของทางสวนก็จะมีเป็นหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิค่ะ หญ้าเนเปียท้ายเขื่อน แล้วก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ